วันนี้ก็งานวันภาษาไทยแห่งชาติ หนังสือแล้วก็ อาทิตย์มากมายอีกมากมายนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ แล้วเราส่ง ท้าย กันด้วยพุทธศาสนา สุภาษิตด้วยนะครับ ครูเอ จะ กตยุวตา ความพูดที่สามารถก่อนเที่ยงเป็นมงคลอย่างเดียวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
การพัฒนาประเทศนั้น นอกจากการพัฒนาทรัพยากรต่างๆแล้ว จะต้องพัฒนาจิตใจของประชากรในประเทศควบคู่กันไปด้วย และการพัฒนาจิตใจนั้น จะต้องเตรียมการตั้งแต่ยังเด็ก จึงจะสัมฤทธิ์ผลอย่างสมบูรณ์ พระราโชวาท สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร